มีคนบอกว่าเซกกอเด มีอาเกดะห์วะฮาบี มีอาเกดะห์เป็นวะฮาบีตามกีตาบฟาริซาย จริงไหม พี่น้องฟังให้ดีนะครับฟังให้ดีฟังให้ชัดฟังให้ถนัดถนี มีคนบอกว่าเซกกอเดเซกกอเดนี่ก็คือเซกอับดุลกอเดรอัมมันดีลีนั่นแหละ เซกกอเด มีคนว่าแกนั้นมีอาเกดะห์เป็นวะฮาบีตามกีตาบฟาริซายของท่าน พี่น้องครับ ถ้าพี่น้องอ่านเอง แปลเอง พี่น้องจะเข้าใจลักษณะอย่างนี้แหละ อ่าเช่นเช่น มีคนภาคกลางคนหนึ่ง อ่า นักวิชาการช้อนมีอยู่ภาคกลางอยู่คนหนึ่ง อ่านเอง แปลเองเออเอง เลยไปใส่ร้ายว่าแซกกอเดนั้นมีอาเกดะห์เป็นวะฮบี ในขณะที่บรรดาโต๊ะครูปอนเนาะต่างก็สอนฟาริซายไม่มีใครอธิบายตามเปลือกของฟาริซาย ถามว่าทำไมครับ ฟังให้ดีนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ถ้าพี่น้องเคยดูเคยติดตามบาบอไฟซอนดาโลก็เคยอธิบายในเรื่องนี้ อ่า แต่เขาอธิบายยังไงนะพี่น้องก็ไปไปค้นหาดูกันเอาเอง <laughs> ทีนี้ คนที่เรียนที่มีครู จะไม่เข้าใจและจะไม่อธิบายแบบนี้เด็ดขาดถามว่าทำไม เพราะคำพูดการอธิบายแบบนี้ มันมุสตะฮีล ที่จะไปให้อวัยวะกับอัลลอฮ์ สมัยแซกกอเดทำกิตาบฟาริซายเสร็จใหม่ๆพี่น้องฟังให้ดีนะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย ปาดอเอบากุรอเจ้าของกิตาบบากุรอก็ยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งในในช่วงเวลานั้นน่ะ แซกกอเดก็ทำกิตาบนู้นกิตาบนี้และหนึ่ง ในจำนวนหลายๆคนที่สองในมัสยิดิลฮาราม ทีนี้ ในยุคนั้น วะฮาบีปราบปรามบรรดาคนเรียนในมัซฮับ ไม่ให้สอนแบบในมัซฮับให้สอนแบบแนวทางวะฮาบี เลยต้องแอบเรียนกัน จะเรียนกีตาบเนี่ยต้องแอบเหมือนกับจะดูดกัญชาในประเทศไทยเลยต้องแอบ ต้องมองซ้ายมองขวาตำรวจไม่มีเว้ยต่อจะดูดได้ มักกะห์สมัยนั้นก็เช่นกัน ทีนี้ความที่อ่ะฟังให้ดีนะครับ พอแซกกอเดทำกิตาบฟาริซายเสร็จ ก็ไปยื่นให้ปาดอเอเจ้าของกิตาบบากุรอ ถามว่าทำไมต้องยื่นให้ปาดอเอ เพราะปาดอเอ ก็คือครูคนหนึ่งของแซกกอเด เข้าใจนะครับครูในด้านวิชาอุซูลุดีน พอปาดอเอดูและปาดอเอก็ตำหนิ ก็เด้แล้วทำไมมึงเขียนอย่างนี้อ่ะ แซกกอเดก็อธิบายว่า ข้าพเจ้าไม่ใช่ไม่ใช่เจตนาจะให้ จะให้ความหมายว่าอัลลอฮ์มีมืออย่างนี้ข้าพเจ้าแค่จะตบตาวะฮบีเพื่อจะได้เข้าสอนนะในมัสยิดิลฮารอมเหมือนเดิม เลยคนที่ไม่ได้เรียนกับครูไม่ได้ตะลักกีกับครูอ่านเองแปลเอง ก็จะมีลักษณะอย่างนั้นแหละ นี่แหละครับที่มาของคำว่าศิษย์ไม่มีครูเหมือนหมูไม่มีคอกจริงๆ แซกกอเดนี่คนรุ่นรุ่นไม่กี่สิบปีนี่ จะเทียบได้ในซาบิลาย เทียบไม่ได้ จะเทียบได้คำพูดอิหม่ามชาฟิอีเทียบไม่ได้เลยไม่มีโต๊ะครูคนใดโต๊ะครูปอนออาเลมอุลามะทั่วโลก สอนลูกศิษย์ว่าอัลลอฮ์มีมือมือไม่เหมือนไม่มีอัลลอฮ์มีตาตาไม่เหมือนไม่มี มีแต่มุญัสซิมะห์ดอลาละที่เรียนน้อยแต่อวดดีเท่านั้นแหละนี่คือความจริงครับที่คนหลายๆคนไม่กล้าพูด และพี่น้องสังเกตให้ดีบรรดาคนที่ให้อวัยวะกับอัลลอฮ์ให้ทิศกับอัลลอฮ์พี่น้อง ยื่นให้เขาสอนกิตาบอุซูลสักเล่มดิ ดูดิว่าเขาจะสอนได้ไหม มุสตะฮีลเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะสอนได้ เพราะคนที่เป็นมุญัสซิมะห์คือคนไม่มีมะริฟัต คนถ้ามีไม่คนถ้าไม่มีมะริฟัตเป็นไปไม่ได้ที่จะแตกฉานวิชาอุซูล เลยอ่านเฉพาะบางส่วนที่ตัวเองต้องการไม่ได้เรียนกับใครไหมอ่านเอง อันตรายครับ อ่าเลยอย่าไปโมเม อย่าไปโมเมนะครับ ให้อวัยวะกับอัลลอฮ์ไม่ได้เด็ดขาดเมื่อคืนเราเรียนสดๆอ่าอัลลอฮ์ไม่ใช่เจ้าฮาร์ ที่จะมาเรียบเรียงและทีนี้ถ้าอัลลอฮ์เนี่ยเป็นตัวอย่างที่มุญัสซิมะห์พูดแล้วก็มีมือมีตามีเท้า ตัวที่หนึ่งแล้วมีมือ อ่ามีเท้า มีตาแสดงว่าจุดนั้นมือจุดอีกจุดหนึ่งตาอีกจุดหนึ่งขา นั่นน่ะ bersusun หรือท่านจะว่าไอ้ซัตก็จุดนั้นไง อ่าแล้วก็ตาก็จุดตรงนั้นไง แล้วก็เท้าก็ตรงนั้นไง อย่างนั้นน่ะ มันก็ไม่แน่นะมุญัสซิมะห์มันพิเรนเยอะนั่น ไม่เห็นนะไม่งั้นมันจะไม่ฟัตวาเลยอัลลอฮ์อยู่สูงสูงสูงแต่ไม่มีทิศ อ่านั่นคนคนหัวใจวิปริตนั่นแบบนั้น อัลลอฮ์อยู่สูงสูงไม่มีทิศนะดูมันพูด อัลลอฮ์มีมือพี่น้องไม่ใช่อวัยวะ เห็นไหมอินดู อ่า นี่พอตับเบงเสียงเริ่มแหบแล้วนะ อัลลอฮฺอักบัรเรียนให้ดีเรียนให้ชัดนะครับพี่น้อง พี่น้องอยากจะได้วิชาอะไรต้องเรียนกับคนที่ชำนาญวิชานั้น อ่าถ้าเรียนกับมุญัสซิมะห์พี่น้องเรียนให้ตายพี่น้องก็ตายในดอลาละห์นั่นแหละ เพราะมุญัสซิมะห์เขาไม่เข้าใจหรอกวิชาอุซูลเขาห้ามตั้งแต่ต้นห้ามเรียนบิดอะห์ทีนี้จะเข้าใจได้ยังไงเมื่อไม่ได้เรียน พี่น้องก็เคยได้ยินอ่า ไม่มีบ้างในอัลกุรอานในอัลกุรอานซิฟาตยี่สิบดูดูมันมันเที่ยวตอแหล อ่ามาจากประเทศจีนมั่งอ่าดูที่มาเที่ยวตอแหลเป็นบิดอะห์มั่งอืมสารพัดความตอแหลของมัน ทางที่ในกิตาบระบุชัดเจนอาศัยของอิลมูอุซูล แกะมาจากอะไร หลักฐานแต่ละซิฟัตมีอย่างชัดเจนแต่มันยังสามารถโกหกอย่างหน้าด้านๆว่ามาจากประเทศจีน ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ นี่แหละครับพี่น้องช่วยปกป้องคนอาวาม ให้เขาเข้าใจอย่าตกเป็นเหยื่อของมุญัสซิมะห์ พี่น้องครับพี่น้องสังเกตง่าย บ้านไหนมีบ้านไหนมีแมว บ้านนั้น ไม่มีหนูหรอก เช่นเดียวกันแห่งหนตำบลใดมีคนรู้มีนักมีนักอุซูลุดีน แห่งนั้นจะไม่มีมุญัสซิมะห์ ที่มีมุญัสซิมะห์เพราะแห่งนั้นไม่มีนักอุซูล เที่ยวอ้ำอึ้งอ้ำอึ้งอ้ำอึ้งที่นั่น อ่า ชัดเจนเลยนะครับจากคำถามที่ท่านว่าเซคก็ดีเป็นอะกีดะห์วะฮบียายายาอ่าอุลามะสายเราไม่มีใครบอกอย่างนี้ไอ้นี้เป็นคำพูดที่ฟิตนะห์มาจาก อ่ามาจากมุญัสซิมะห์ที่อ่านเองเออเอง เพื่อจะ อ่าให้ เซคก็ดีนะการันตีอะกีดะห์เพี้ยนของตัวเอง อ่า